วันนี้เราจะมาเซ็ตน้ำมันโช้คกัน นี่ใช้ยี่ห้อทุกๆนี่เลย เราต้องประกอบโช้คให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะนี่สปริงจะมีด้าน ถีด้าน หาง นี่เลยเราเอาด้านถีลงไปก่อนเลย เรากดนี่ให้สุด เรามาเริ่มตวงกันเลยอันนี้ตวงแบบมาตรฐาน ตัวเอง เดี๋ยววันนี้เรา มีสลิง ทั้งหมด3มิลลิลิตร3มิลลิลิตรเท่ากับ3ซีซีเราจะใช้ทั้งหมด70ซีซี มันก็จะเป็น 23.15 เอางี้ดีกว่าเรามาตวงใส่แก้วแล้วค่อยเอาใส่เลย เนี่ยเราคิดไว้เลยประมาณแค่ไหนหน้าเราไม่ต้องตวงเนี่ย เราก็ดึงไล่อากาศหน่อย ปริมาณน้ำมันโช้คแล้วก็แต่ละคนก็จะมีเทคนิคการใส่ไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ความพึงพอใจเลยว่าจะเอาอ่อนหรือเอาแข็งเอานิ่มหรือเอา แข็ง เราเรียบร้อยแล้วนี่ไงใส่เลย นี่แล้วก็จะมีคลิปอยู่ตัวนึงเราก็ใส่ล็อกไว้ ก็เหมือนเดิมแล้วนี่ผมก็ไม่ได้ชั่งแล้วผมก็ทำอะไรได้ผมก็ทำไป วิธีใครวิธีมันแต่ถ้าใครมีวิธีง่ายๆแนะนำก็แนะนำกันได้ แล้วเราก็ลองเช็คดู ว่าพอใจ ระยะเด้งมันหรือเปล่า โอเคเสร็จแล้วหนึ่งอันแล้วก็อีกอันเราก็ทำเหมือนกันอย่างนี้